เดี๋ยวทางบ้านหรือว่าคนที่เขาไม่ได้เข้าเดี๋ยวเขาจะไม่รู้นะอ่ะ
ปล่อยเขาไป
โอเคนะ
เขาไม่ดูอยู่แล้วค่ะ
<laughs>
ส่วนใหญ่
จังหวัดต่อไปนี้อยู่บริเวณใดของแผนที่ครับลองดูนะครับจังหวัด
อ่านไปเขาก็ไม่เคยจะดู
ตะวันตก
ที่หนึ่งจังหวัดราชบุรีนะครับมีคนตอบมาว่าอยู่ภาคตะวันตกนะ
ราชบุรี
เป็นคำตอบที่
ดูครับ
อ๋อเจอแล้ว
ต้อง
ถูกต้องครับอยู่บริเวณตรงนี้เลยนะครับของภาคตะวันตกจังหวัดที่สองจังหวัดชลบุรี
โอ้ย
อยู่ภาคอะไรครับ
ชน เฮ้ยเดี๋ยวดูรู้
ชลบุรีโอ
อ๋อ้
ยง่ายมากๆชลบุรี
ตะวันออกตะวันออก
ตะวันออก ตะวันออกค่
มีคนตอบตะวัน
เจอ
ะ
ออกด้วยนะครับดูว่าใช่ไหมครับ
แล้วอยู่
ถูกต้องครับภาคตะวันออกนะ
เย้
นี่ถูก
ครับ สามเชียงใหม่โอ้ยไม่รู้ไม่ได้แล้วเนี่ย
อยู่ภาคเหนือค่ะคุณง่าย
เหนือ
ภาคเหนือ
มาก
แน่นอน
มีใครตอบเป็นอย่างอื่นไหมเนี่ย
ไม่ต้องบอกก็รู้
แน่นอน
ภาคเหนือ
เชียงใหม่อยู่ภาคเหนือนะครับภาคเหนือนะนี่ครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับเชียงใหม่แต่ถามว่าอยู่สูงสุดของประเทศไทยไม่ใช่นะครับสูงสุดของประเทศไทยคือเชียงรายนะครับ
อืม ไม่
จังหวัดที่สี่จังหวัดนครศรีธรรมราช
อยู่ใต้ค่ะครู
ใต้ ค่ะ นี้ไม่ยาก
ใช่เปล่าใต้นะ
ไม่ยาก ใช่ค่ะครูบ้าน
ใต้
ใต้
หนู
อยู่ใต้นะครับนครสวรรค์
เอ่อแป๊บหนึ่งค่ะ
อื
แป๊บหนึ่ง search
ม
เอ้ย
ภาคกลางค่ะภาค
นครสวรรค์
เอ้ย
อยู่
กลาง
มันภาค
กลางครับมีคน
กลาง
กลาง
ตอบมาโอเคนครสวรรค์นะครับอยู่ภาค
อยู่ตรงกลางเลย
อยู่ตรงกลางเลยใช่ครับอยู่ตรงกลางเลยนะครับ
อยู่ตรงกลาง
เกือบจะเป็นภาคกลางตอนบนด้วยซ้ำนักเรียนเคยได้ยินไหมที่เขาบอกภาคกลางตอนล่างภาคกลางตอนบนเคยได้ยินใช่ไหม
มองผิดที่นะล่ะ บนก็คือ อ๋อค่ะ
เคยค่ะ
เวลาเขาพยากรณ์อากาศ
รู้ว่าครูข้างบนก็คือ
เคย
เคยค่ะ
ข้างบนก็คือใกล้เหนือข้างล่างก็คือใกล้ตะวัน
ใกล้เหนือหน่อย
ใช่ใช่
ออก
คือภาคกลางเนี่ย
ตรงกลางก็คือกรุงเทพ
จะต้องบอกว่าภาคกลางเนี่ยเป็นภาคที่มันยาวอะครับมันจะยาวขึ้นไปติดเหนือแล้วก็ลงมาตรงภาคกลางติดอ่าวไทยด้วยดังนั้นเวลาการพยากรณ์อากาศหรือว่าเรื่องของสภาพภูมิศาสตร์เนี่ยมันจะแตกต่างกันครับเป็นภาคกลางเหมือนกันก็จริงแต่ว่า
อืม
โซนที่อยู่ติดภาคเหนือติดภูเขาก็มีนะครับที่ติดทะเลก็มีเขาก็เลยแบ่งเป็นภาคกลางตอนบนตอนล่างเนาะประมาณนี้อ่ะสุดท้ายอุบลราชธานีครับ6
อีสานค่ะอยู่ริมเลย
อีสาน
ค่ะ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานนะครับอยู่มุมสุดตะวันออกสุดของภาค
มันแน่นอน
ของประเทศไทยเลยนะครับนะของประเทศไทยเลยติดเพื่อนบ้านของเราโอเค
กลางเรื่องของประเทศไทย ติดกับกัมพูชา
นะ
เดินไป
อ่ะ
เดินไปนิดเดียวถึง
ครูเคยเที่ยวรอบเมืองไทยไหมคะครูเคยเที่ยวรอบเมืองไทยไหมคะ
เป็นไปได้เลย
รอบเมืองอะไรเหรอ
รอบเมืองไทยค่ะ
รอบเมืองไทยครูไปไกลสุดถึงไหนอะ
ทั่วประเทศ ทั่วประเทศ
ถ้าภาคเหนือ คุณครูไปครบทุกจังหวัดแล้ว
โอ้
โอ้
ใช่แต่
สุดยอด
ภาคเหนือภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือไปครบทุกจังหวัดแล้วภาคกลางด้วยตะวันตก
อย่างตึง
ก็ครบแล้วตะวันออกก็ครบ
นี่มันพี่ตูนตัวจริงยิ่งกว่าพี่ตูน
เหลือภาคใต้ครับภาคใต้คุณครู
คุณต้องวิ่งคุณต้องวิ่ง
ยังไม่ครบ
ภาคใต้แล้วแหละ
เอาจำไม่ได้เหรอตอนที่ครูวิ่งจากใต้ไปเหนือครับครูวิ่ง
โอ้คุณพี่ตูน
หยอก เอาเหรอหยอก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 
ใช่เหรอ นั่นพี่ตูนค่ะ
นะภาคใต้ยังไปไม่ครบครับยังไม่ครบ
อุ้ยต้องให้พี่ตูนวิ่งรอบโลก
นะยังไปไม่ครบเหลืออีกประมาณ
ครูจะทำ ครูควรจะทำลายสถิติพี่ตูนไหมคะแบกทุกร้าน
<laughs> ไม่ครับคุณครูไม่วิ่งครับไม่ชอบวิ่งครับ
ครูตาย ครูตาย
นะอ่ะ
ครูถ้าครูวิ่งครูเอาแมวไปวิ่งด้วย
<laughs> รูปถ่ายทางอากาศภาพที่นักเรียนเห็นไม่รู้สไลด์ไปไหมไปยังสไลด์ไปยัง
ไปแล้วค่ะ
ไปนะรูปถ่ายทางอากาศที่นักเรียนเห็นนะครับอันนี้เป็นภาพมุมสูงนะครับมันบอกอะไรเราได้บ้างนะรูปถ่ายทางอากาศนะครับมันบอกในเรื่องของนะลักษณะพื้นที่ได้เป็นที่ราบลุ่มนะอะไรก็ตามเนี่ยนะอย่างที่ราบลุ่มเนี่ยพื้นที่บริเวณที่ทำเกษตรเนี่ยนะครับนักเรียนก็จะมองเห็นได้ว่าอ๋อเนี่ยมันเป็นพื้นที่เกษตรทำไร่ทำนาเขียวๆเห็นไหมนะครับ พื้นที่ที่เป็นแหล่งชุมชนเป็นเมืองนะครับก็จะมองเห็นเป็นสิ่งปลูกสร้างเป็นอาคารบ้านเรือนของมนุษย์ที่อาศัยอยู่ตรงไหนที่เป็นแม่น้ำนะครับก็จะมองเห็นได้หมดเลยอันนี้คือข้อดีของภาพถ่ายทางอากาศทำให้เราเนี่ยสามารถวิเคราะห์พื้นที่ได้นะครับนักเรียนจะสังเกตว่าเฮ้ย พื้นที่ที่มันติดถนนนะ หรือว่าติดแม่น้ำจะมีบ้านเรือนอาศัยอยู่เห็นไหมครับ ความเจริญจะอยู่บริเวณถนนหรือว่าแม่น้ำดังนั้นใครที่มีที่ นะครับที่ติดถนนหรือว่าติดแม่น้ำเนี่ยบอกได้เลยว่าราคาจะแพงกว่าที่ที่มันเข้าไปข้างในที่ลึกๆเข้าไปนะครับอย่างเห็นไหมที่ลึกๆเข้าไปส่วนใหญ่เขาก็จะทำเกษตรใช่ไหมครับ ที่ที่มันติดแม่น้ำติดถนนก็จะ เป็นที่อยู่อาศัยนะครับเพื่อความสะดวกสบายเนาะอันนี้เป็นการวิเคราะห์ภาพถ่ายทางอากาศภาพถ่ายดาวเทียมเห็นไหมครับ มุมมันจะต่างกันนะ ภาพถ่ายทางอากาศสามารถถ่ายมุมนี้ได้ครับ แต่ภาพถ่ายดาวเทียมไม่สามารถถ่ายมุมนี้ได้ครับ เพราะอะไรรู้เปล่า เห็นไหม ภาพถ่ายทางอากาศสามารถถ่ายมุมเฉียงได้กี่องศาก็ได้ แต่ภาพถ่ายดาวเทียมจะไม่สามารถถ่ายเฉียงได้ครับจะต้องลงมาตรงๆ90องศาอย่างเดียวเพราะว่ามันอยู่นอกโลกใช่ไหมครับมันถ่ายเข้ามามันจะเห็นภาพมุมนี้อย่างเดียวนะครับเพราะถ้าเฉียงมามันจะไม่ชัดเลยนะครับอันนี้คือความแตกต่างตรงนี้เนาะอันนี้มองเห็นอะไรบ้างภาพถ่ายดาวเทียมเราก็จะมองเห็นนะครับแหล่งชุมชนอะไรต่างๆซึ่งเราสามารถขยายให้มันเล็ก เล็กมากๆจนมองไม่เห็นหลังคาบ้านก็ได้ครับ นะหรือว่าจะให้มันใหญ่มากๆก็ได้นะอันนี้คือเทคโนโลยีของดาวเทียมนะครับที่นำมาใช้นะ พื้นที่ที่เป็นนะแหล่งน้ำนะครับก็จะมองเห็นได้อย่างชัดเจนดีไม่ดีมองเห็นความตื้นลึกเลยเห็นไหมถ้ามองลงไปในน้ำเนี่ยนะครับถ้าเป็นภาพถ่ายดาวเทียมจะมองเห็นเลยว่าเอ้ยตรงไหนที่น้ำมันตื้นน้ำมันลึกเราจะมองเห็นเลยจะวิเคราะห์ได้เลยนะครับอันนี้คือประโยชน์ของมันลักษณะของประเทศไทยเอาลองดูครับ คำอธิบายสัญลักษณ์ลองดูที่เป็นสีน้ำตาลนะครับ นะมันเป็นพื้นที่ที่เป็นภูเขาแล้วก็ที่สูงครับ เห็นไหมจะเห็นได้ว่าเฮ้ยทำไมคนถึงชอบไปเที่ยวภาคเหนือจังคนที่เขาชอบป่าชอบเขา เพราะอะไรครับดูครับดูภาคเหนือครับ เป็นลักษณะภูเขาแล้วก็ที่สูงเยอะมากๆเลย ถามว่าทิวเขากับภูเขาต่างกันตรงไหน ทิวเขากับภูเขา บางคนบอกมันเหมือนกัน
ต่างกันตรงชื่อเรียกค่ะ ต่างกันตรงชื่อเรียก
<laughs> ต่างกันตรงชื่อเรียก นะ
เอ้ามันก็จริงนะ
ภูเขาเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นลูกเป็นลูกนะครับ นะที่เราเรียกภูเขาแต่ว่าทิวเขาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแนวยาวเป็นภูเขายาวๆหรือว่าภูเขาที่มันต่อเนื่องกัน นะครับเป็นแนวยาวเขาเรียกว่าทิวเขาเนาะซึ่งในภาคเหนือเนี่ยนะครับแล้วก็ภาคตะวันตกเนี่ยเป็นทิวเขาที่ยาวมากๆเลยเห็นไหมครับ ส่วนสีเหลืองนะครับเป็นที่ราบสูงนะครับที่ราบสูง ซึ่งที่เขาบอกว่าเอ้ย นคร ไม่ใช่ดิภาคอีสานหรือว่านะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย นะทำไมเขาถึงเรียกว่าเอ้ยภาคบางคนเขาก็บอกว่าเอ้ยเป็นที่ราบสูง เพราะว่าลักษณะมันเป็นที่ราบเรียบแล้วก็ พื้นที่ของเขาจะยกสูงขึ้นนะครับนะสีเขียวนะครับเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำเห็นไหมภาคกลางเราเขียวเลยนะครับนะแล้วก็ที่เป็นขีดๆอย่างนี้ก็คือเป็นที่ราบชายฝั่งทะเลนะครับภาคกลางเราเนี่ยถือว่าเป็นภาคที่มีนะครับลักษณะเด่นก็คือมีพื้นที่ที่เป็นภูเขาก็มีติดทะเลก็มีนะครับก็ถือว่านะเป็นภาคที่เหมาะกับการอยู่อาศัยว่างั้นนะครับนะ นะครับภูเขานะครับทิวเขาต่างๆชายฝั่งทะเลนะครับเรามีอยู่2ด้านนะครับบริเวณภาคใต้ของเราเป็นคาบสมุทรเนาะมีทะเลที่เป็นฝั่งอ่าวไทยกับที่เป็น ทะเลอะไร ทะเลที่ติดประเทศไทยภาคใต้มีทะเลอ่าวไทยกับอะไร
ทะเลอันดามัน
อันดามันนะครับซึ่งอันดามันจะอยู่ทาง ทิศตะวันตกนะครับนะซึ่งบางคนก็บอกว่าเอ้ยอันดามันสวยกว่าบางคนบอกอ่าวไทยสวยกว่าสิ่งที่แตกต่างกันนะครับทะเลอ่าวไทยเนี่ยมันเป็นทะเลน้ำตื้นครับคือมันค่อยๆตื้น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 ลงไปนะครับส่วนอันดามันเนี่ยมันเป็นทะเลน้ำลึกครับ ซึ่งมันจะมีความแตกต่าง บางคนก็บอกว่าน้ำลึกสวยกว่านะไปดำดูปะการังก็แล้วแต่นะครับนะตรงนี้ ภาคเหนืออ้าวไปดูภาคเหนือกัน ภาคเหนือเป็นภูเขาสูงสลับกับหุบเขานะครับนะเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำด้วยนะลองดูมีอะไรบ้างสภาพอากาศเป็นไงหนาวเย็นครับจึงปลูกพืชเมืองหนาว ยกตัวอย่างได้ไหมพืชเมืองหนาวมีอะไรบ้างอะไรบ้างเรียกพืชเมืองหนาว พืชที่ใส่ผ้าใส่เสื้อแขนยาวเหรอ <laughs> พืชเมืองหนาว
ถูกต้อง
<laughs> พืชอะไรบ้าง
องุ่น
องุ่น องุ่นก็ได้
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ใช่ครับ อะไรอีก
บลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่
แบล็คเบอร์รี่
เมลอน
มันเบอร์รี่โอเคนะเดี๋ยวมันจะ
พวกมัน
จะเป็นพวกผลไม้แบบฝรั่ง
มาครบตระกูลเบอร์รี่แล้วกัน
เกี่ยวธัญญามัมเบอรี่มัมเบอรี่ไม่เกี่ยวมัมเบอรี่บ้านเขายังปลูก
นะ อย่างใน
ที่
ได้เลย
ภาพนักเรียนเห็นไหม
มันปลูกในที่ร้อน
นักเรียนดูออกไหมว่าในภาพนี้คืออะไร
คือพืชค่ะ
สวนผักค่ะครูมันคือพืชบันได
มัน
ขั้น
ห้า
คือพืช
บันไดอะไรสักอย่าง
พืชบันได
ที่เป็น
มันคือพืชมันคือพืชค่ะ
นั่นแหละมันคือพืชอะไรล่ะใครรู้บ้าง
บันไดค่ะครูมันเป็นต้นไม้บันได
มัน มัน
ชาเหรอครู
อ่ะ
กัญชา
ในภาพเนี่ยไม่ใช่ครับ
ค่ะ
กะหล่ำปี
เออ
กะหล่ำปีนะครับนะเป็นพืชนะครับเมืองหนาวถ้านักเรียนไปแถวนะครับที่มันเป็นยอดเป็นเขาเป็นดอยเนี่ยเขาจะปลูกกันเยอะนะครับนะถ้า
อยุธยา
ครูขายเรื่อง TikTok ในแชทด้วย
พื้นที่ไหนที่มันไม่ มีพื้นที่ราบเงี้ยเขาก็จะปลูกเป็นขั้นบันไดนะครับนะปลูกเป็นขั้นบันไดไปเนาะซึ่งภาคเหนือเนี่ยมีลักษณะที่มีความโดดเด่นกว่าภาคอื่นๆนะครับยอดเขาที่สูงที่สุดของประเทศไทย
เคยเห็นนะ
ดอยอินทนนท์ใครเคยไปแล้วบ้าง
จำไม่ได้ค่ะ
จำไม่ได้ นะเป็นพื้นที่ที่สูงที่สุดนะครับของประเทศไทยนะ
จำไม่ได้ว่าเคยไปหรือเปล่า
สูงประมาณ 2,565 เมตร มันปีพศนี้เลยเนี่ย
บินขึ้น
อ๋อเคยไปแล้วค่ะครูดอยอินทนนท์ไป3
นะ ใช่ไหมปีพศนี้เลย
รอบแล้วค่ะครู
รู้หนูจำไม่ได้
เห็นไหมครับถามว่า เมื่อนักเรียนขึ้นไป บริเวณสูงสุดของประเทศไทยเนี่ยหรือว่ายอดดอยเนี่ยนักเรียนมีความรู้สึกยังไงแตกต่างกับพื้นที่ราบที่ลุ่มไหม
มันหนาวมากค่ะครูมันหนาวแล้วก็มี
มันเสียว มันกลัวหล่นนะ
มันแห้งมัน
อากาศเย็นล่ะ
กลัวหล่นด้วย
หนาวมันแห้งแล้วก็มีหยาดน้ำค้างเต็มไปหมดหนูจะแข็ง
มันแห้ง ใช่
มันแบบ
ตาย
การ
แล้วหนูก็ไม่รู้
มันดูน่ากลัว
หายใจของเราก็
ว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าหนูไม่เคยไป
นะครับเราก็จะไม่ค่อยชินเพราะว่าเรื่องของความกดอากาศมันไม่เหมือนกับพื้นที่ล่างนะครับพื้นที่ที่มันอยู่ต่ำนะครับดังนั้นนี่ก็คือลักษณะ
ใช่ค่ะครู ไปหนูได้ไปถ่าย
ใช่ใช่ ดูต่อไปนะครับภูชีฟ้าก็มีลักษณะเป็นหน้าผานะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวกวนพะเยานี่เป็นทะเลสาบน้ำจืดเนาะรู้จักทะเลสาบไหม ทะเลสาบ มันเป็นยังไงลักษณะทะเลสาบ มันไม่เหมือนทะเลนะ ทะเลก็คือทะเล
ไม่เคยไปค่ะครู
เออมันมีแม่มดค่ะเพราะว่ามันเป็นสาบ
อะไรคือกวานพะเยากวานพะเยา
มัน
เป็นแหล่งน้ำที่มันใหญ่
ใช่ใช่ครับแหล่งน้ำขนาดใหญ่
ไม่รู้
นะแล้วก็มันลักษณะมองไปมันก็จะเหมือนทะเลแต่ว่ามันไม่ใช่ทะเลนะเขาเรียกว่าทะเลสาบนะครับทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือก็คือกวนพะเยาอยู่ที่จังหวัดพะเยานะครับคุณครูเคยไปครั้งหนึ่งแล้วใหญ่จริงๆนะครับกว้างไปมองไปเหมือนทะเลเลยนะครับสวยงามมากนะ มีโอกาสไปท่องเที่ยวนะครับต่อไปภาคกลางบ้าง ภาคกลาง นะครับ ลักษณะของภาคกลางถ้าดูในแผนที่จะเห็นว่า ส่วนที่เป็น ภูเขาทิวเขาสูงก็มีนะครับมีฝั่งแถวเพชรบูรณ์นะครับถนนธงชัยแถวแถวกำแพงเพชรตรงนี้ก็มีนะครับส่วนที่เป็นที่ราบลุ่มก็มีเหมือนกันนะลานหินปูนต่างๆนะครับ บึงบรเพชรบึงบรเพชรน่าจะเคยไปแล้วนะครับอยู่ที่นครสวรรค์เห็นไหมครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็มีแม่น้ำเจ้าพระยานี้น่าจะรู้จักอยู่แล้วนะครับแม่น้ำเจ้าพระยานะเป็นแม่น้ำสายสำคัญของภาคกลางนะครับแล้วก็เป็นสายสำคัญของประเทศเลยก็ว่าได้นะครับไม่มีใครไม่รู้จักหรอก
ศาลหินปุ่มเหรอ
เนาะ ต่อไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานเป็นภาคที่มีขนาดพื้นที่มากหรือว่าใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนะครับภูกระดึงนี่อันนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญเหมือนกันนะครับสูงมากๆเหมือนกันนะจุดสูงสุดนะอยู่ที่ประมาณ 1,316 เมตรนะครับแล้วต้องเดินเท้าด้วยมั้งนะครับถ้าใครไม่แข็งแกร่งพอนี่ขึ้นไม่ได้แน่ๆนะครับหนองหานก็คือเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ในภาคนี้นะครับ มีมอหินขาวนะครับมี 3,000 โบกนะครับเป็นพื้นที่ที่มันเป็นธรรมชาตินะมันสร้างสรรค์ให้เกิดความสวยงามด้วยตัวของมันเองนะครับ ก็อันนี้คือข้
หนูเคยไปที่บึงกาฬ
อดี ที่ไหนไปที่ไหน
ที่บึงกาฬนะคะ
อ๋อจังหวัดบึงกาฬอ๋ออยู่ด้านบนเลย
ที่มันเป็นวาฬนะคะ
อ๋อใช่ไหม
มันจะเป็นวาฬอะ
เหรอนี่เนี่ย
หนูจำไม่ได้มันเรียกว่าอะไรสักอย่าง
เป็นจังหวัดน้องใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับจังหวัดบึงกาฬ
ไม่
น้องใหม่ก็ไม่ใหม่มากเราก็นานละพอสมควรภาคตะวันออกอันนี้ก็น่าจะรู้จักอยู่แล้วใครที่ชอบไปทะเลนะครับใกล้กรุงเทพที่สุดก็คือนี่แหละครับภาคตะวันออกนี่แหละพัทยา ชาวต่างชาติก็ชอบมานะครับ นะมีหลายที่เลยมีทะลุมีละอุนะครับไอ้ละลุนะครับอ่านว่าไงเกาะช้างอะไรต่างๆนะอยู่จังหวัดตราดอะไรตรงนี้นะครับสถานที่ท่องเที่ยวที่ใกล้กรุงเทพแล้วก็มีทะเลสวยนะครับเกาะต่างๆเกาะสีชังเกาะล้านนะครับเกาะเสม็ดเกาะช้างอะไรต่างๆอยู่บริเวณภาคตะวันออกนะครับเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมมากในการทำท่องเที่ยวนะครับตรงนี้เหมาะสมมากแล้วก็มีพื้นที่ที่มันเป็น นาอุดมสมบูรณ์แล้วก็ปลูกผลไม้ด้วยนะครับภาคนี้เขาบอกว่าเป็นภาคที่มีผลไม้เยอะที่สุดเลยนะ ภาคตะวันตกพื้นที่ไม่ใหญ่นะครับไม่ได้มากเลยนะก็ลักษณะของเขาเนี่ยก็จะมีพื้นที่ที่มันเป็นภูเขาเป็นทิวเขาสูงนะครับแล้วก็เป็นที่ราบด้วยนะครับลักษณะเขาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยเยอะมากๆเลยนะอย่าง
หนูเพิ่งไปเขื่อนมา
น้ำตกทีลอซูเงี้ยโหสูงมากๆเลยนะ สูง300เมตรได้นะครับนะต้องไปช่วงที่มันมีน้ำนะครับแล้วก็สะพานข้ามแม่น้ำแควอันนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มันเชิงประวัติศาสตร์นิดนึงนะครับนะหลายๆคนน่าจะเคยไปนะครับ แล้วก็เขื่อนศรีนครินทร์อันนี้ก็สร้างเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยนะครับนะตรงนี้ใหญ่มากๆเลยนะครับ สุดท้ายภาคใต้
หนูเคยไปเขื่อนศรีนครินทร์
เคยไปใช่ไหมเขื่อนศรีนครินทร์
ใช่แบบวันนั้นมันไม่มีคนเลยแบบลมเย็นมาก
ใช่ใช่ครับมันเป็นคือบางคน
เงียบมากมีโควิด
ใช่บางคนก็บอกว่าไปเขื่อนทำไมไม่ไปทะเลเลยนะมีน้ำเหมือนกันอะไรเงี้ยมันไม่เหมือนกันนะครับนะเขื่อนมันก็จะมีลักษณะ
มันไม่เค็ม
ใช่มันจะมีลักษณะไม่เหมือนกันนะบางเขื่อนก็ให้ลงเล่นน้ำได้บางเขื่อนก็ไม่ได้นะครับอ่ะสุดท้ายภาคใต้ภาคใต้มีลักษณะเป็นคาบสมุทรครับคือมีทะเลทั้งสองฝั่งนะมีทิวเขาสูงอยู่ตรงกลางเลยเห็นไหมครับทิวเขานครศรีธรรมราชเนี่ยนะครับอยู่ตรงกลางเลยนะครับนะ มีเขื่อนนะครับเขื่อนรัชประภานะครับเป็นเขื่อนที่มีรูปร่างหน้าตาสวยงามมากๆนะครับเหมือนกุยเขาเรียกอะไรกุยหลิงเหรอกุยหลินของเมืองไทยเลยคือถ้าใครไปประเทศจีนมันจะมีลักษณะที่มันเป็นพื้นที่แบบนี้นะจะสวยงามมากๆนะครับ มีเกาะต่างๆนะครับ แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นนะครับทะเลเป็นหาดทรายนะครับภาคใต้เนี่ยถือว่าเป็นที่สุดของทะเลละนะโดยเฉพาะฝั่งที่มันเป็นฝั่งอันดามันเห็นไหมครับนะเกาะพีพีเกาะลันตาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ที่ชาวต่างชาติชอบไปเที่ยวนะครับแถวกระบี่อะไรเงี้ยนะครับนะชอบมากๆถ้าใครนะแต่ มันจะอยู่ค่อนข้างไกลนิดนึงนะครับ นี่คือลักษณะของประเทศไทยภูมิประเทศของประเทศไทยนะครับ ลักษณะภูมิอากาศ อ้าวมี3ฤดูใช่ไหมเขาบอกว่าอุณหภูมิเฉลี่ยตลอดทั้งปีอยู่ที่27องศาจริงหรือเปล่า
ไม่จริงค่ะ
นะ <laughs> บางคนบอกไม่จริงนะร้อนมากๆนะครับ
จริงคือ40องศา
ใช่คือโลกเราเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับดังนั้นเรื่องอุณหภูมิเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงของมันไปตามฤดูกาลนะแต่เขาเฉลี่ยมาแล้วมันอยู่ที่ประมาณ27องศานะครับก็มี3ฤดูเนาะมีฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวยกเว้นภาคใต้ของเราที่มันมีเพียง2ฤดูนะซึ่งฤดูร้อนกับฤดูหนาวเขามันไม่ได้แตกต่างกันนะครับของภาคใต้นะครับมันก็เลยกลายเป็นแค่2ฤดูตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยว ในส่วนของสังคมนะครับเราเรียนในเรื่องของลักษณะของประเทศไทยไปแล้วนะครับแต่ละพื้นที่แต่ละที่ของประเทศไทยนะครับมีลักษณะที่นะเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นนะครับถ้าถามว่าภาคกลางของเราลักษณะภูมิประเทศเราเป็นแบบไหน ตอบได้ไหม ภาคกลาง ที่เราอยู่อาศัย
ครู อีกรอบหนึ่ง
ภาคกลางเราเป็นพื้นที่ ราบลุ่ม
คือ ราบ
เป็นพื้นที่ราบลุ่มนะครับราบลุ่มแม่น้ำมีแม่น้ำด้วยนะครับแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลมา
เป็นพื้นที่ที่สบายค่ะ
ใช่นะครับอ่ะ โอเคนะ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตเวลาที่เหลือเนี่ยนะครับเป็นในส่วนของวิชาประวัติศาสตร์เพราะว่าชั่วโมงสุดท้ายของประวัติศาสตร์เนี่ย
กันโกม
นักเรียนจะได้เคลียร์ภาระงานด้วย มีการบ้านเยอะไหมวันนี้วันศุกร์
สุกร์เหรอคะแมทไม่มีเพราะว่า
ก็เดี๋ยวหนูต้องนั่งเคลียร์การบ้านเหลืออีกนิดหน่อย
เหลืออีกนิดหน่อยใช่ไหม
โอ้ thank you เป็นเด็กดีว่ะเรา
โอเคโอเคก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเหลือเวลาให้นะอ่ะ
ฮัลโหล
ตอนนี้22คนโหไม่ครบอ่ะ เอายังไงก็เฉพาะคนที่อยู่แล้วกันใครที่ไม่ได้เข้าเดี๋ยวคุณครูไปลงในคลาสรูมก็ไปเลือกกลุ่มเอาเองแล้วกัน ให้สิทธิ์คนที่อยู่ได้จับกลุ่มแล้วก็เลือกหัวข้อกันเลย นะครับโอเคนะ
เฮ้ย thank you อยู่กับเราเปล่า
อะไรนะ
ถามเพื่อนค่ะถามเพื่อน
เดี๋ยว
ถามเพื่อน
ว่าอยู่ด้วยกัน
เอาละโอเคโอเคลองคุยกัน
ไหม
ในไลน์หรือว่าอะไรก็ได้นะครับอ่ะ
เพื่อนสนิทหนูมันไม่เข้าซูม
ก็ปล่อยเขาไปสิ
เหรอก็ลองถามเขาดู
คู่กับเราไง
ไม่ได้เขาจะอยู่กับใคร
ว่าอยู่ด้วยกันไหม แล้วทำไมถึงไม่เข้าบอกว่าพี่ตูนโกรธแล้วนะบอกงี้
<laughs>
ไม่เข้าเนี่ยนะอ่ะเดี๋ยวออกแล้วเข้าใหม่นะครับ สำหรับวิชาสังคมมีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวออกแล้วเข้าใหม่เป็นวิชาประวัติศาสตร์
รหัสใหม่ใช่ไหมคะ
ครับเดี๋ยวรหัสใหม่ครับผมโอเคนะครับเข้าใหม่เลย
ห้ามแวบนะห้ามแวบ
ครับเจอกันชั่วโมงหน้านะครับสำหรับวิชาสังคมนะครับ
เอ้าครูปิด